เปิด ผลิตภัณฑ์ใหม่เลย
ครับ Xiaomi 11 5G นะครับก็ว่าด้วยเรื่องของการถ่ายภาพอะไรเงี้ยครับซะส่วนมากนะครับที่เราได้คุณภาพภาพโดยเฉพาะตอนคืนอะไรเงี้ยที่จะเก็บแสงได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย จริงค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับชีวิตเราด้วย
ตอบโจทย์มากเพราะว่าเราเวลาเราเดินทางเราถ่ายกันเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยแล้วเราจะพกกล้องหลายตัวมากอะไรเงี้ยครับแต่พอ เรามีสมาร์ทโฟนแบบนี้เราสามารถ ถ้า เรียกได้ว่า แบกสตูดิโอไปในเครื่องเล็กๆได้เลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราสามารถตัดต่อเองได้ด้วยข้างในนั้นสามารถใส่ฟิลเตอร์อะไรได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันว้าวแค่ไหนพี่โทพอเราเห็นแล้วแบบเฮ้ย
ว้าวมากว้าวมาก
อืม
คือ ด้วยความสวยงามของตัวเครื่องด้วยแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากใช้มันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ คุณภาพของภาพที่ได้มาอะไรเงี้ยครับก็คือปกติเราจะชอบ ถ่ายโดยการใช้กล้องใหญ่หรือพวกกล้องถ่ายโดยเฉพาะอะไรเงี้ยเพราะเราจะเลี่ยงการใช้สมาร์ทโฟนอะไรเงี้ยแต่คือตอนนี้เราสามารถคือถือเฉพาะสมาร์ทโฟนก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เครื่องเดียว
อะไรนะฮะ
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์ก็ตอบโจทย์นะฮะเรื่องการคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวชอบถ่ายรูปใช่ไหมครับชอบ ถ่ายทั้งภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งอะไรเงี้ยครับกล้องหน้าก็สามารถเก็บความละเอียดได้ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
เมื่อกี้มีโอกาสได้ทดลองเป็นไงบ้าง
ทดลองครับ ก็ชอบเลยคืออย่างที่บอกแหละเวลาเราเดินทางอ่ะมัน เราถ่าย vlog ด้วยใช่ไหมรายการ Photoglobe อะไรเงี้ย คือรายการ Photoglobe เราอ่ะจะไม่ค่อยเน้นพูดถ้าเกิดใครได้ดูใช่ไหมเพราะว่าเราคุยกันไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยเราก็เลย ต้องการที่จะเน้นภาพสวยงามอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่ามีก็คือจบครบในเครื่องเดียว
จบเลยจบในเครื่องเดียวเลย
เห็นว่าราคาไม่ได้แรงเกิน
ไม่แรงด้วยราคาดีครับแต่ว่าเขายัง รอเปิดเผยคืนนี้มั้ง 2 ทุ่มใช่ไหมฮะ
เอาฝากเชิญชวนหน่อยว่าผลิตภัณฑ์ดีๆแบบ
ก็คือ อย่างตอนนี้เนี่ยเรา หลายๆคนผมเชื่อว่าน่าจะมีประสบการณ์การเดินทางถ่ายรูปถ่ายภาพเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้ก็คือสามารถจบได้ในเครื่องเดียวเลยแล้วก็สวยงามด้วยนะครับยังฝากด้วยนะครับ
เอามาที่เรื่องความรักของเรา
ครับ
ก็เกี่ยวพันกับเรื่องการถ่ายภาพอยู่เหมือนกัน
ครับ
เราถ่ายภาพเบลอมันเป็นเพราะอะไรครับ หรือเพราะเราไม่ได้ใช้
ใช่เราไม่ได้ใช้มี่ ไม่ได้ใช้หมี่ฮะหมี่
เออเออ
เฮ้ยหลายคนอาจจะเรียกผิดเรียกหมี่เสี่ยวเสี่ยวหมี่เสี่ยวหมี่
เออต้องชื่อว่าอะไร เสี่ยวหมี่
เสียวเสียวเสียวอะครับเสียว แบบเล่นเครื่องเล่นเสียวอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็หมี่บะหมี่ครับ
ค่ะค่ะ อ๋อ
เสี่ยวหมี่ครับ
ทำไมถึงถ่ายเบลอ
จงใจที่จะให้มันเบลอหรือว่า
ถ่ายเบลอเพราะไม่อยากให้คนอื่นมองอย่างเงี้ยเหรอพี่โท
ไม่เราไม่ชินกล้องเราไม่ชิน
เออแต่หลายคนตีความแบบนั้นพี่โทว่าไม่อยากให้คนอื่นเห็นเออ
ครับ มองเป็นอาร์ตแล้วกันงานอาร์ต งานอาร์ต
<laughs> แล้วใจเราไงใจเราไงเป็นแบบนั้นจริงปะ
ตั้งใจไหมพี่โท
ก็ ตั้งใจไหมหรอ ก็ตั้งใจด้วยตั้งใจให้ออกมาสวยแบบนั้นไง
เออ
แบบนั้นก็สวยเหมือนกันอะไรเงี้ย
ไม่ชัดเลย
แก้วก็อยากได้แบบนั้นด้วย
ถามเขาจริงๆว่าเขาอยากได้หรือเปล่าเขาอาจจะไม่อยากได้
<laughs> ผมตอบให้เลยเขาอยากได้แบบนั้น
เออจริงๆเซตนั้นมีภาพที่ชัดไหมคะ
มีภาพที่ชัดไหมอะครับ มีครับ มีแต่ว่าอาจจะสวยไม่เท่าภาพเบลออะไรเงี้ยครับก็เลยแบบไม่ได้ลงอะไรเงี้ย
คือแก้วต้องถามก่อนไหมพี่โทว่าแบบต้องลงชัดได้ไหมหรือว่าต้องให้เบอร์อย่างเดียว
แก้วต้องถามหรือเปล่าล่ะครับ จริงๆเขาก็ถามเป็นพิธีเฉยๆแหละเนี่ยจะลงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แล้วแต่เขาอยู่แล้วครับ
จริงๆ limit ความ
<laughs> ทำไมแบบเบ้ปาก <laughs> แบบไม่เชื่ออะไรเงี้ย
ไม่เชื่อจริงๆ limit ความห่วงเราห่วงเขาขนาดไหนกับการแบบต้องลงรูปชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
limit ความห่วงมากอยู่แล้วครับ ผมว่าก็เป็นธรรมดาของผู้ชายหลายคนอยู่แล้วล่ะ
ถึงขั้นแบบสกรีนชุดเลยไหมคะว่าเอาชุดไหนใส่กระเป๋าไปบ้าง
แต่ ไม่ถึงขั้นนั้นไม่ถึงขั้นสกรีนชุดฮะก็แค่ คือแก้วอ่ะจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบซื้อชุดว่ายน้ำมากแต่จะไม่ค่อยได้มีโอกาสคนอื่นได้เห็นใช่ไหมแต่เวลาเราไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย เขาใช่เขาจะใส่อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ เหมือนกับไม่ค่อยอยากจะโชว์อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ อะไรนะครับ ได้ครับก็หมายถึงเขาก็ใส่ปกติของเขาอะไรเงี้ยครับแต่เขาอาจจะไม่ได้ถ่ายลงเฉยๆครับ
แต่วันพีชก็คือเบลอร์ขนาดนี้แล้วนะครับถ้าเกิด two-piece คงไม่เห็น
<laughs> อะไรเนี่ย <laughs> คำถามอะไรเนี่ย
เออ ก็คือจะถ่ายให้เบอร์ถ้าเป็น two-piece ก็จะแบบระเบิดไปเลย
ไม่ก็บอกแล้วไม่ได้ใช้ เสี่ยวหมี่ไง ภาพเลยไม่ชัด
เออ
ครับ
ถ้างั้นต่อไปเดี๋ยวทริปต่อไปเอาเป็นเสี่ยวมี่ไปแล้วก็เป็นภาพที่ชัดเลยนะ
ได้ก็เดี๋ยวรอเป็นพรีเซนเตอร์เขาเดี๋ยว
อ้าว
ได้เห็นภาพชัดแน่นอนครับอันนี้
ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
<laughs> อ๋อเรื่อง ก็ คุยกันว่าอาจจะท่องเที่ยวก่อนเดินทางก่อนอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเกิด ดูว่าเหมาะสมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอะไรเงี้ยครับ
ยังไม่ได้ตัดมาถึงขั้นว่าไม่อยากมีกันเลยใช่ไหมคะ
มีคุยกันบ้างนิดหน่อยทั้งอยากมีและไม่อยากมีครับมีก็มีทั้งสองไอเดียครับ
แนวโน้มทางไหนมากกว่า อยากมีหรือไม่อยาก
คือถ้าเกิดความอยากมีนี่อยากเห็นว่าแบบจะน่ารักประมาณไหนเนี่ยครับถ้าเกิดส่วนในส่วนของไม่อยากมีก็คือเรายังรู้สึกว่าเรายังอยากเดินทางท่องเที่ยวอย่างตอนนี้เรามีไข่ต้มมีลูก น้องลูกหมาเล็กๆอะไรเงี้ยก็โอ้ก็เดินทางก็ไม่ใช่ว่าไปได้ทุกที่นะครับเราก็ต้องฝากเพื่อนๆเลี้ยงหรืออะไรเงี้ยหรือบางที่พาไปได้ก็ต้องดูแลอะไรเงี้ยครับก็เหมือนซ้อมไปในตัวนิดนึงอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย อย่างนั้นเราขอแบบว่า เดินทางกันก่อนอะไรเงี้ยยังมีอีกหลายที่เรายังอยากจะลุยเต็มที่ก่อนอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งสายเราเป็นสายแบบท่องเที่ยวด้วยกันอยู่แล้วด้วยนะ
ใช่แล้วเราเวลาเราไปเที่ยวแต่ละที่มันจะค่อนข้างโหดนะแบบ road trip อะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปแบบย้าย สถานที่ทุกวันอะไรเงี้ยครับเก็บให้ได้หมดภายในแค่เวลาสั้นๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ไปก็ไปนานด้วยบางทีอ่ะมันไม่สามารถที่จะทิ้งถ้าเกิดเรามีลูกเนี้ยก็ไม่สามารถที่จะทิ้งเขาไว้ได้อะไรเงี้ยครับ
แต่อีกมุมหนึ่งเราเคยวาดฝันไหมว่าแบบถ้าจะมีน้องแล้วพาน้องไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยรอโตสัก3
ใช่ก็มีนะครับแต่ว่าก็ต้องรอโตก่อนไงต้องแบบอย่างน้อยๆก็ต้องแบบ3 ขวบอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
ก็น่าจะเว้นช่วงนี้ไปก่อน อีกนานไหมพี่โบ จะมี
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเร็วๆนี้เราจะมีโอกาสได้เล่นละครด้วยกันเรื่องหนึ่งที่ มีในเรื่องเราจะมี เด็กด้วยอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นโอกาสได้ซ้อมมือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทำให้เรา เปลี่ยน
ใช่ใช่เวลาเราจะเล่นอะไรเราต้องทำความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นพี่เคนนี่เชียร์ให้มี ใช่ไหม
ก็ที่บ้านก็ลุ้นอยากให้แบบว่าอยากเห็นอะไรเงี้ยอยากเห็นว่าจะแบบน่ารักเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
แต่ชีวิตสามีภรรยาตอนนี้คือลงตัวมากขึ้นไหมคะ2-3 เดือนที่ผ่านมา
ผมว่าก็เหมือนเดิม คือต้องบอกว่าเพราะว่าดีอยู่แล้วก็เลยแต่งงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ยอะไรนะครับ
อยากชื่อแก้ว อยากชื่อแก้ว
เออ
ต้องปรับอะไรยังไงกันบ้างไหมคะด้วยชีวิตที่ต้องอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
คือเราเข้าใจอย่างหนึ่งตรงกันว่ามันก็ต้องปรับไปตลอดชีวิตนะไม่ว่าเราจะได้แต่งงานหรือไม่ได้แต่งงานอะไรเงี้ยครับ
กับเรื่องบ้านบ้างค่ะบ้านหลังนั้นคือซื้อเลยใช่ไหมคะ
ที่เขาใหญ่ไหม
อ๋อใช่ใช่ครับ
ตกลงปรงใจยังไงคะถูกใจยังไงบ้าง
ทำไม
ถูกใจยังไงอะครับก็ชอบอากาศครับเราชอบอากาศแล้วก็ชอบบรรยากาศภายในนั้นที่เขาเหมือนกับเขาเปลี่ยนความเป็นเขาใหญ่ให้เรารู้สึก ปลอดภัยขึ้นแล้วก็มีคือเหมือนซื้อบ้านแต่ว่าเราได้บรรยากาศโดยรอบอะไรเงี้ยไม่ว่าจะถนนหรือโซนต่างๆเขามีโรงแรมมีสนามกอล์ฟมีอะไรอยู่ในนั้นด้วยก็เลย เหมือนกับเราได้มีโอกาสแบบไปที่นั่นทีนึงแล้วก็ขับรถเล่นรอบๆได้ไปร้านอาหารของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าสไตล์บ้านนี่ก็คือถูกใจแล้วก็แบบก็เลยซื้อเลย
ใช่ใช่ครับก็จริงๆเราก็ ไปไปมาๆอยู่สักพักแล้วครับที่นั่นก็เป็น
คือไปเจออย่าง บ้านหลังนี้คือไปเจอกันยังไงหรือว่าอะไรยังไงครับ
ตัวบ้านใช่ไหมครับ
บ้านใช่
ก็จริงๆตอนนั้นหมอเจี๊ยบฮะไปถ่ายละครด้วยกันที่เขาใหญ่เนี่ยครับแล้วหมอเจี๊ยบเขาก็เหมือนเขามีบ้านอยู่ข้างในนั้นอยู่แล้วแล้วเขาก็ชวนเราไปเที่ยวเล่นอะไรเงี้ยครับเราก็เลยพาขับรอบๆอะไรเงี้ยก็โดนหมอเจี๊ยบ ป้ายยา
แอบคิดอยู่นานไหมคะว่าเราจะซื้อดีหรือจะยังไงดี
ก็นานเพราะว่ามันก็เป็นเรียกว่าของชิ้นใหญ่อะครับ ก็นานประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็คิดอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างจริงๆเราก็ใช้เวลากับสถานที่ตรงนั้นมา3 ปีแล้วมั้งประมาณ2-3 ปีได้ครับก็
หมายถึงว่าเห็นว่าหลังนี้ก็มา3 ปีแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่ยังไม่ได้ซื้อ
ซื้อครับ
ไม่ถึงว่าตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
มูลค่าพี่โทสูงขนาดไหนแรงขนาดไหน
โห ต้องบอกเลยเหรอ
8 ล้านพี่โท
100 ล้าน
มันต้องหลักมันต้อง 10ประมาณ10หลัก
เฮ้ยไม่ถึง ใช่ใช่ประมาณนั้นแต่ขายได้นะครับก็คือถ้าเกิดใครสนใจอยากจะรับไปดูแลต่ออะไรอย่างนี้ก็ได้เลยครับเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราอิ่มไม่ก็ไม่ใช่ว่าอิ่มอะไรเลยเราก็ยังอยากจะอยู่กับสถานที่ตรงนั้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่เราก็มีเป้าหมายอีกแบบหนึ่งในชีวิตกับแก้วแล้วว่าเราอยากจะหาที่สักที่หนึ่งเล็กๆแล้วก็อยากจะปลูกผักกินกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะลองทดลองวิถีชีวิตแบบอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เราจะไม่ได้อยากอยู่บ้านหลังใหญ่หลังนั้นแล้ว
จริงๆก็ เรียกว่าไงไม่ใช่ว่าไม่อยากแต่ว่าเหมือนกับเราก็ไม่ได้ยึดติดกับ สิ่งที่มีอยู่แบบนั้นเหมือนอย่างเมื่อก่อนเราจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยต้องมี นั่นต้องมีนี่อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่า พอเรามีกันแล้วมีแก้วแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันชีวิตมันเรียบง่ายขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ถ้าใครอยากได้บ้านหลังนั้นอะไรเงี้ยก็ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้ชิวๆได้เลย
แต่วันที่เราถ้าเราจะต้องขายจริงๆเราจะทำใจได้ใช่ไหมคะ
ทำใจได้เพราะว่าเราได้สนุกกับการตกแต่งอย่างเต็มที่มากๆแล้วก็คือเราก็เหมือนเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่เรา ทำเต็มที่แล้วแล้วใครอยากได้ก็เอาไปดูแลต่อเลยเพราะของแต่ละชิ้นในนั้นคือเราโหเสาะหาเรียกว่าแบบ แต่ละชิ้นคือมันหนึ่งเดียวแล้วไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่าถ้าขายนี่คือของเฟอร์นิเจอร์เลย
ใช่ครับ คือก็คิดเหมือนกันนะว่าอยากเอาเฟอร์นิเจอร์เก็บไว้เพราะว่าหลายๆอย่าง มันหาไม่ได้แล้วจริงๆเป็นของวินเทจเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเรามองหลายๆทีเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับที่นั่นมันก็เอาไว้ที่นั่น
แต่ในบ้านที่เราเฟอร์นิเจอร์ต่างๆซื้อมาก็คือเหมือนแบบมันเป็นสิ่งของตัวเราเหมือนกันนะที่เราเลือก
มันเป็นใช่เราจะฝึกให้ตัวเองไม่ต้องยึดติดกับสิ่งที่มีอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่า
แก้วเขาเสียดาย
ไม่ ก็คือเราทั้งคู่ก็ เหมือนรู้สึกเหมือนกันว่ามันไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆอยู่แล้วในโลกนี้อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราได้ลองฝึกปล่อยออกไปบ้างอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นอีก step หนึ่งในชีวิตที่เราอยากจะลองทดลองอะไรเงี้ยครับ
พอมีคนมาสอบถามบ้างหรือยังคะว่าแบบขายมั้งขายไหม
ก็ มีสอบถามมีเพื่อนๆครับมีเพื่อนๆที่ถามครับแล้วก็เห็นมีคนที่เข้าไปดูที่แถวนั้นก็มีถามอะไรเงี้ยครับ
แต่เรายังไม่ได้แบบจริงจังติด
แต่ตอนนั้นเรายังยึดติดอยู่เรายังแบบเอ้ยฉันต้องมีฉันต้องครอบครองอะไรเงี้ยครับ
หลังจากวันนี้ไปติดต่อได้
ได้เลย เต็มที่เลย
อาจจะสูงกว่าที่เราซื้อมาหน่อยไหมคะ
นิดนึงผมว่าต้องนิด ผมก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะต้องเอากำไรกับสถานที่ตรงนั้นเลยเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นเราได้กำไรในเชิงวิถีชีวิตมากๆแล้วเราได้มีโอกาสไปจัดงานแต่งตรงนั้นด้วยได้แบบค้นพบ ความหมายในชีวิตอะไรบางอย่างในช่วงเวลาที่มีบ้านหลังนั้นด้วยการได้ไป hang out กับเพื่อนแล้วก็แบบนั่งคุยกันเรื่องแบบ เรื่องชีวิตเรื่องอะไรพวกนี้หลายๆอย่างที่เราผ่านมาตรงกับสถานที่ตรงนั้น มันก็คือกำไรมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้มีโอกาส ได้ใช้ทดลองแบบตกแต่งบ้านอะไรอย่างงี้ด้วยเราสนุกกับสถานที่ตรงนั้นมาก ขอบคุณครับ